ครับ ล้างหอยครับล้างหอย หอยหวานครับล้างหอยหวานกันนะครับนี่ หอยล้างหอย เดี๋ยวไปดองน้ำปลา หอยหวานครับ ผัดก็ได้นะครับดองก็ได้นะครับไปดองน้ำปลา นะครับนี่นี่ หอยไปดองครับ ล้างหอยล้างหอย ล้างดีๆหอยอ่ะ อืมจะได้น่ากิน อืมล้างแล้วก็น่ากินน่ากิน อืม ล้างหลายๆน้ำครับเดี๋ยวเราก็ไปแช่น้ำอีกทีหนึ่ง ให้มันน้องมาคายทรายออก ล้างออกดีๆหอยอ่ะ ล้างให้มันขาวๆมันจะได้น่ากินน่ากิน ขาวจั๊วะ หอยลาย ล้างให้มันขาว ผัดมันจะได้กินอร่อยอร่อย อืม โอ้ โห นี่ก็กินไม่หวานไม่ไหวแล้วเนี่ย อืมพอแล้วครับ อืม นี่นี่ พอเราล้างทรายออกนะครับนี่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  น้องเขาจะยุกยิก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  ครับ เปิดปากเดี๋ยวน้องเขาก็จะคายทรายออกนะครับ ยุกยิกยุกยิก นะครับเดี๋ยวเขาก็จะคายทรายออกเห็นไหมครับ เมือกนะครับเมือกไฟ เมือกทรายออกนะครับ ประมาณสองชั่วโมงครับ ถ้าก่อนจะเอาไปทำเมนู นะครับเมนูกับข้าวเราต้องแช่น้ำนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำทะเลเพื่อที่ว่าให้น้องเขาคายทรายออกในตัวเพราะว่าน้องเขาอยู่ในดินนะครับ น้องเขาอยู่ในดิน นะครับ น้องเขาจะอ้าปากนะครับ ตามธรรมชาติของเขา นะครับเศษดินเศษทรายมันก็จะลงไปบ้างนะครับอ่า นี่ครับเดี๋ยวน้องเขากำลังคายทรายออก คายเมือกคายทรายออกสิ่งสกปรกออก นะครับประมาณสองชั่วโมงนะครับ อ่า ตอนสองชั่วโมงผ่านไปแล้วค่อยเอาไปทำเมนูอ่านะครับ เพื่อที่เวลาเราเอาไปทานแล้วมันจะได้ไม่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 โดนทรายนะครับ อ่าถ้าไม่ล้างไม่แช่ออกเดี๋ยวเวลาไปกินเราไปกินมันจะมีทรายปะปนไปด้วยนะครับ มันจะทำให้เสียรสชาตินะครับ นี่เลยปฏิกิริยาของหอย นี่ครับ ตัวใหญ่ๆงั้นนะครับ วันนี้ นะครับหอยหวานนี่ครับ น้ำขึ้นมาถึงแล้วนี่ครับ นี่น้ำขึ้นมาถึงนี่แล้วครับ ที่เราหาอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้น้ำขึ้นมาถึงแล้ว นะครับ ไปครับ เจอกันตอนทำเมนูอาหารนะครับ